สวยสวย
แสลงหลวงเหรอ
เนาะแสลงหลวง ขึ้นแล้วลงมาทางพี่เนาะ
ครับ
โอ้
ขึ้นบ้านแยงมาพุ่นนะ
เออดีดี
อยากโชว์ไหมอะ
เจดีย์วัดป่าภูทับเบิกเห็นยอดอยู่ก็
เคยขึ้นแต่โน่นปี58
เออสวย
ปี58 ไม่ได้ขึ้นไปอีกเลย
ภูทับเบิกเนี่ย
เออปี58ก่อนเขารื้อนะ
ครับ โอ้ยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
พอลงมาเนี่ยประยุทธ์สั่งรื้อ
อ๋อ
ประยุทธ์ไปปฏิวัติปี57เนาะ
ครับ
ปี58ขึ้น
รูปเต่าเนี่ย
สวยสวยสวย เหมือนรูปอะไร
มีหัว
เหรอ
น่าจะเป็น
รูป
ไม่มีหาง นี่ไม่ใช่ดีกว่า เหมือนสุนัขทำหน้าปากอยู่ สัตว์เลขอ่ะ กำลังวิ่ง
อันนู้นเขาใหญ่นะเขาใหญ่ ตัวเขาแหลมแหลม บางมิดแล้ว อันนี้เขาเห็นแต่ภูเขาแล้วบัดนี้